ที่ผมจะสั่งสอนคุณในฐานะคุณเป็นยูทูบเบอร์ คุณต้องรู้กฎหมายให้ชัดเจนและเคลียร์ การพูด ผมพูดออกไปเนี่ยอะไรที่เป็นข้อมูลอันเป็นเท็จหรือไม่จริงก็ถือว่าเอาข้อมูลอันเป็นเท็จหรือบิดเบือน มาเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์มีความผิดตามกฎหมายไง จะสั่งสอนคุณอย่างนี้นะครับ แต่คนที่ด่าผมผมดูที่เจตนาตามมาตราห้าสิบเก้าวรรคสองว่าท่านมีเจตนาอย่างไร เหมือนเด็กผู้หญิงยูทูบเบอร์คนหนึ่งเนี่ย ที่ไปเขียนชื่อยศผมผิดเป็นพันตำรวจโทผมไม่ได้ว่าอะไรหนูเลยนะลูก นะผมไม่ได้ว่าอะไรหนูเลยนะลูก แต่มียูทูบเบอร์อีกคนในที่อยู่นครปฐมเนี่ย นะครับชื่ออะไรก็ไม่รู้ผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับ อันเนี้ยพิมพ์ชื่อเนี่ยผิดแต่คำพูดเนี่ยก็ดูเหมือนจะ ชื่นชมเคารพศรัทธาผมแต่ด้อยค่าผม ว่าตื่นเช้ามาหกโมงเช้าก็มาไลฟ์ สดผมไม่เคยไลฟ์ตอนเช้าครับเช้ามาผมต้องทำวัตรเช้ากว่าผมจะเดินจงกรม ไม่มีแล้วครับไม่ว่าจะไปอยู่ไร่องุ่นหรือจะไปถือศีล นะครับ จะเริ่มไลฟ์ได้วันหยุดก็ต้องประมาณแปดโมงเช้า คนบ้าเท่านั้นแหละครับที่จะไปไลฟ์หกโมงเช้านะครับ นะครับไม่มีครับ การที่ท่านเป็นยูทูบเบอร์แล้วมีผู้ติดตามท่านถึงล้านสี่แสนกว่าคน แล้วท่านบอกท่านเคยเป็นอดีตนักข่าวเก่า โปลิสนิวอยู่ภาคเจ็ด ท่านย่อมต้องรู้จักผมดี นะครับ ท่านย่อมรู้จักผมดี พูด แต่ก็ไม่รุนแรงอะไรนะครับไม่รุนแรงอะไร ก็มา ออกคลิป ขอโทษขอโทษมันต้อง ขอโทษ นะครับ ต้องออกคลิปขอโทษด้วยความจริงใจกี่วัน ที่ผมจะสั่งสอนคุณในฐานะคุณเป็นยูทูบเบอร์ คุณต้องรู้กฎหมายให้ชัดเจนและเคลียร์ การพูด ผมพูดออกไปเนี่ยอะไรที่เป็นข้อมูลอันเป็นเท็จหรือไม่จริงก็ถือว่าเอาข้อมูลอันเป็นเท็จหรือบิดเบือน มาเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์มีความผิดตามกฎหมายไง จะสั่งสอนคุณอย่างนี้นะครับ หรือ คุณจะดูหมิ่นผม ดูหมิ่นกับหมิ่นประมาทคนละฐานความผิดกันนะครับ นะครับดูหมิ่นกับหมิ่นประมาทคนละฐานความผิดนะครับ เรื่องการจะไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนเป็นสิทธิ์ของผม ที่ ผมเห็นว่าผมเป็นผู้ ถูกกระทำเป็นผู้เสียหายผมก็ไปแจ้งส่วนตำรวจเขาจะสั่งฟ้องไม่ฟ้องเป็นอำนาจของพนักงานสอบสวน อัยการจะสั่งฟ้องไม่ฟ้องเป็นอำนาจของพนักงานอัยการนะครับ ศาลจะ ลงโทษไม่ลงโทษเป็นอำนาจของศาลท่านนะครับอันนี้สิทธิ์ตามกฎหมายระบบกล่าวหาของประเทศไทย แต่ถ้าผมเนี่ยเอาข้อมูลอันเป็นเท็จ ไปกล่าวหาท่านเพื่อต้องการให้ท่านได้รับโทษ ผมก็มีความผิดครับ ไม่ว่าจะ ไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนท่านก็มีสิทธิ์ดำเนินคดีแจ้งความผมกลับได้ หรือผมไปแจ้งฟ้องศาลท่านเพื่อต้องการให้ท่านได้รับโทษทางกฎหมายแล้วมันไม่ใช่เป็นข้อมูล อย่างนั้นจริงๆ ต่อมาศาลไม่ประทับรับฟ้องหรือศาลยกฟ้อง นะครับ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีกลับได้นะครับ และโทษหนักกว่าด้วยนะ นะครับโทษจำคุกถึงถ้าผมจำไม่ผิดห้าปีเลยนะ ไอ้ฟ้องเท็จหรือแจ้งความเท็จนี่นะครับ ย้อนกลับมาเรื่อง แต่ผมยังไม่ติดใจเท่าไหร่นะมันออกมาขอโทษอะไรเนี่ยนะครับไอ้ไอ้ ไอ้เด็กที่ว่าคือเขาก็ขอโทษว่าผมก็ทำมาหากินครับมีรายได้จาก YouTube บ้างอะไรบ้างครับผมก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่งไม่รู้จักกฎมงกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่อันเนี้ยผมก็ยังสงสารนะครับเป็นวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ ถ้าบุคคลทั่วไปก็จะบอกว่าเป็นวันวาเลนไทน์ วัน แห่งความรัก วันแห่งความรักเนี่ย ต้องย้อนไปนิดหนึ่ง นะครับผมจำได้คร่าวๆนะครับ คือในสมัยนั้นเนี่ย มีกษัตริย์ของประเทศหนึ่งเนี่ยออกกฎว่า ห้ามทหารเนี่ย ห้ามผู้ชายที่เป็นทหารเนี่ย แต่งงานกันนะครับ แต่ก็ความรักมันห้ามกันไม่ได้ นะครับทหารนั้นก็ อยากจะแต่งงานเขานับถือศาสนาคริสต์นะครับ ก็ไปให้ นักบวชท่านหนึ่ง ซึ่ง ชื่อท่านคือท่านวาเลนไทน์นะครับ จัดพิธีแต่งงานให้ พอ กษัตริย์ รู้ ก็ประหารชีวิต วาเลนไทน์เลย ถูกประหารชีวิตนะครับทั้งๆที่เป็นนักบวช นะครับ คนเขาก็เลยระลึกนึกถึงท่านนะครับ ที่ท่านเห็นใจในความรักนะฮะ ก็น่าเป็นต้นกำเนิดวันแห่งความรักนะครับ เป็นของต่างประเทศเขาครับคือคนไทยนี่ไม่ว่าจะวัน คริสต์มาส ขึ้นปีใหม่ของฝรั่งเขาเราก็เอามา วันตรุษจีนของคนจีนเขา เราก็เอามานะครับ วันฮาโลวีนวันวาเลนไทน์ ซึ่ง ผมว่า มันไม่ใช่ประเพณีของคนไทยนะครับของเรามันวันเข้าพรรษาออกพรรษาวันสงกรานต์นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่มีใครไปห้ามท่านนะครับไม่มีใครไปห้ามท่านนะฮะ อะไรที่ มันเป็นความสุขในชีวิต ท่านก็ทำไปเลยครับ เมื่อวานผม ไปร่วมวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นวันเริ่มก่อตั้งกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับ คือกองบัญชาการตำรวจ เรียกสั้นๆว่าป ปาสเสือปสจุดนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสได้ไปเป็นผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดกับเขา สองปีนะครับ แล้วมันอยู่ใกล้ๆบ้านผมก็เลยไปร่วมงานเขาจะเชิญมาทั้ง ทั้งสองกองบัญชาการนะครับคือกองบัญชาการตำรวจสันติบาลซึ่งผมเคยไป รักษาการผู้บัญชาการตำรวจสันติบาลนะครับแต่ว่า ช่วงวันสถาปนาตำรวจสันติบาลเนี่ยผมติดภารกิจเลยไม่ได้ไปร่วมงานสักสองสองสามปีแล้วนะครับแต่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ยว่างผมก็จะไปนะครับ ทาง ดี อี เอ นะครับ เนี่ยครับเนี่ยผมได้โล เนี่ยครับ เนี่ยครับโล ดี อี เอ นี่ ดี อี เอ นี่ เป็นหน่วยปราบปรามยาเสพติดของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเนี่ยฮะเนี่ย โล่ของจริงนะครับประกาศเกียรติคุณของจริง โล่ของจริงครับ ดี เอ ท่านจะพิจารณาว่า ข้าราชการคนใดที่ทุ่มเทเสียสละซื่อสัตย์ ในการปราบปรามยาเสพติดเขาก็จะมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้นะครับ หน่วยงาน ดี เอ นี่ ทำงานไปทั่วโลกนะครับทั่วโลกนะครับ เทียบเท่ากับ เอฟ บี ไอ ฮะท่านเคยได้ยินชื่อ เอฟ บี ไอ ของ เอฟ บี ไอ ซี ไอ เอ D ดี เอ สามหน่วยของสหรัฐอเมริกานี่จะมีบทบาทในประชาคมโลกมากนะครับ ก็ เขามอบให้ผมนะครับผมก็ขอบคุณนะครับขอบคุณหน่วย ดี เอ ของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ถามว่าประกาศเกียรติคุณอันนี้นะครับ มีประโยชน์ก็คือเวลาผมจะเดินทางไปประเทศสหรัฐอเมริกาไปขอวีซ่าเนี่ย ทางสถานทูต สหรัฐอเมริกาเขาก็จะพิจารณา ให้นะครับจะพิจารณาให้ นะครับจะพิจารณาให้ออกวีซ่าให้สิบปีผมเคยได้ครั้งละสิบปีสิบปีนะครับแต่ผมไม่มีเงินไปกับเขาแล้วครับประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ มันไกลนั่งเครื่องบินไปก็เคยไปแค่ครั้งเดียวนะครับสิบ สิบห้าวันนะฮะไปสิบห้าวันนะครับเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ ไป โอ้โหนั่งกันเท้าบวมเลยนะครับผมเดิน เครื่องเดินในเครื่องนะครับ คือผมนี่ถ้านั่งเครื่องบินนี่ เกรดอย่างผมนี่ก็เอ็กโคอยู่แล้วครับชั้น ชาวบ้านทั่วไปชั้นประหยัดที่สุดนะฮะผมไม่ได้ไปนั่งชั้นธุรกิจหรือชั้น business class อะไรกับเขาแล้วครับมา อ๋อประกาศนี้ใช่ไหมฮะ ผมไม่รู้ว่ามอบกี่คนนะครับเขามอบมอบผมนะ มอบผมนะครับ เขาไม่ค่อยมอบสเปะสปะแล้วครับน้อยครับน้อยฮะ น้อยครับน้อยครับ น้อยมอบให้น้อยมากนะครับ เหมือนกับทางการมาเลเซียเนี่ยทางการมาเลเซียเนี่ย อ่า กษัตริย์ของมาเลเซียก็ทรงมีพระเมตตามอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นดาโต๊ะให้ผมนะครับ เพราะว่า พระองค์ท่านมองว่า ผมเนี่ยทำงานปราบปรามยาเสพติดอย่างทุ่มเทสกัดกั้นยาเสพติด เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นดาโต๊ะก็พูดภาษาชาวบ้านเหมือนชั้นอัศวินของประเทศมาเลเซียแหละครับ <laughs> นะครับแต่ว่าผมก็เสียใจกระทั่งทุกวันนี้นะครับคือ วันที่พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นดาโต๊ะนี่นะครับ ผมป่วย ผมป่วย นะครับ นะครับเป็นไข้หวัดใหญ่ ก็ไม่ได้ไปร่วม ไปรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นดาโต๊ะนะครับ ก็มีไม่กี่ท่านแหละครับที่จะได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นดาโต๊ะนะครับ ก็เป็นเป็นผลงาน ที่เราเคยทำงานมาในอดีตนะฮะ ได้รับครับขอบคุณครับ ท่านส่งของมาให้ที่ เจเลนะครับแต่ท่านอย่าส่งมาเลยครับมันลำบากนะฮะแล้วก็เมื่อวานนะก็ไปเจอผู้ช่วยโอ๊ตครับผู้ช่วยผบตรนะครับ เขาก็เอากล่องนี้มาให้เป็นกล่องแดงๆเลยนะครับ ผมก็บอกอะไรอะไรไว้โอ๊ตนะฮะ มันบอกอย่าดมพี่ นะฮะ ผมก็สนิทกันกับท่านผู้ช่วยโอ๊ตครับ บอกอย่าดมพี่บอก อย่าดมหาอะไรวะ ทำไมมันกล่องเหมือนกล่องไอ้ขนมถั่วผมเลยนะครับครั้งแรกก็ดีใจนะครับคิดว่ามันเอาถั่วมาให้นะครับเดี๋ยวนะผมเอาถั่วมา ผมจะมีอย่างเงี้ยผมชอบกินถั่วนะ